สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เพจสายบุญสายมู จะพาท่านผู้ชม ไปเที่ยวสายมูที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ไปที่อำเภอท่าช้างตำบลพิกุลทองไปกราบนมัสการหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองและจะนำภาพสวยๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่ณแห่งนั้น มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมที่ติดตามเพจสายบุญสายมู ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณลานวัด พิกุลทองสิงห์บุรีนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
เอาเร็วๆดิ เร็วรถเขาจะออกแล้วเห็นไหมน่ะ แล้ว
ที่บริเวณวัดพิกุลทองครับร่มไม้มากๆเลยต้นไม้เยอะมากๆเลยแล้วก็วันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ด้วย สาธารณชน มุ่งมาวัดพิกุลทองเยอะมากครับ ผมจะพาท่านผู้ชม ไปวิหารหลวงพ่อแพรไปกราบบารมีหลวงพ่อแพรนะครับ นี่แหละครับวิหารบารมีของหลวงพ่อแพร รูปประดิษฐานของท่านอยู่ข้างในครับ นี่คือวิหาร ของหลวงพ่อแพรนะครับ นี่ก็คือบารมีของหลวงพ่อแพรนะครับ และนี่ก็คือองค์ใหญ่ในวิหารนะครับ
เดี๋ยวแป๊บอย่าเพิ่ง